แอนตื่นพอดีตื่นมาเปิดห้องให้
ค่ะ ค่ะ
ผมก็เลยบอกแอน มีเรื่องสำคัญจะเล่าให้ฟัง
ไม่ใช่ตื่นค่ะหนูหลับ
หลับเหรอ
หลับหลับแบบเปิด
หลับแล้วก็ตัวเองตัวเองเขามีเรื่องเอ้าไอเราก็คิดว่าเฮ้ยรถไปชนอะไรหรือเปล่าวะ
ฮะ คนคนคนหัวจะตื่น
อืม
แมนก็คือหมาย
แหมตกคำมา
แมนครับ
ถึงว่าคือคือคือคิดอย่างเดียวเพราะว่าเฮาน่ะเดินทางเสมอเวลาที่เรานอนเนี่ยเราจะรู้สึกแบบเป็นห่วงมากที่สุดคือการเดินทางของทีมงานไม่ว่าจะเป็นรถใครก็ตามแต่
มันมันอืม จ้ะ เขาเขาบ่ได้อยากได้ยินจังซั่นแต่ว่าคือหน้าตื่นมา
ใช่ ตัวเองตัวเองเขาเขาเขามีเรื่องเขามีเรื่องตัวเองเขามีเรื่องจะบอกเรื่องใหญ่มาก
เออ
อันนี้เป็นเรื่องใหญ่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา
เออ
เปิดคลิปคือผมใช้คลิปอธิบายเลย
โอ้โอ้อธิบายกับเมียให้ฟังแต่เมียก็ตกใจ
แมนครับ
แล้วทีนี้เราก็เลยแบบว่า
เฮ้ยเฮ็ดอิหยังเออ
อ่า
อันนี้ไทยไว้บ่ไทยไว้บ่
เจ้าของมีมีก็เอาคลิปเจ้าของเมียน
ใช่
เขาว่าเขาสิเอาลูกมาให้เฮาเลี้ยงแหมว่าซั่น ฮะก็เลยวาจั่งสิก็ก็ขนลุกก็เลย
เออ
คือในความรู้สึกตอนนั้นน่ะมันหนูอ่ะหนูกับว่าเคยรู้สึกแบบนี้คือกันมันเหมือนแบบ เราจะมี มีมีมีความรู้สึกที่มันตื่นเต้นด้วยแล้วก็ตื้นตันไปด้วยแล้วก็แบบ
เออ เฉยเฉยตื้นตัน
คือมันดีใจโดยบอกกับบอกว่าถึงคือกัน
เอ้าเหรอใน
ซึ่ง
แมน
feel นั้นแอ
ผมไม่คิด
หนูหนูดีใจ
นดีใจ
ว่า
หนูดีใจ
ผมไม่คิดว่าแอนจะรู้สึกอะไรก็คิดว่าเออนอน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 
แล้ว
โอ้
คงไม่มีอะไรอยู่แล้ว
อืมอืมอืมเดี๋ยวต้อง
อืม
ผม
ว่ากันนะพี่เนาะ
ก็ลองเล่าให้ฟังเฉยๆนะ
อืมอืม
เออ
ไม่ได้คิดว่าเขาจะเอานะ
เออ
ผมลองบอกให้เขาฟังซื่อแล้วปรากฏว่า
เฮาก็เป็นคนมักเด็กน้อยล่ะจริงๆแล้วเฮาเฮาก็เป็นคนมักเด็กน้อยแต่ว่าเฮาก็บ่ได้ว่าแบบสุ่มสี่สุ่มห้าแบบสิเอาผู้นั้นผู้นี้มาเลี้ยงเลยจังซี่
อ่ะอ่ะอันนี้อันนี้ก็ถือถูกต้อง
คือคืออันนี้เข้าใจบัดบัดที่นี่พอเราเห็นเราเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเขาอ่ะเป็นคนที่เด็กอ่ะไม่ค่อยเข้าหาเลยแหละจริงๆเขาก็เป็นคนที่รักเด็กแต่หยอกหยอกเด็กบ่เป็นแต่ว่าสองคนเนี่ยคือคือให้เพิ่นอุ้มโดยที่แบบเขาก็มองหน้าเราก็เลยรู้สึกว่ามันเหมือนมีอะไรสักอย่างอ่ะ
เออ เออ ค่ะ
เราก็เลยเอ๊ะหรือว่า ผีหลอกวะ
เออ
หรือว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวชื่อฉันฝันอยู่ฉันตื่นไปเธอจะเห็นจังไหนดี
เออหรือว่าแบบ หรือหรือว่าแบบมันเกิดอีหยังขึ้นนี่มันมันคือเป็นมันคือมีเรื่องเล่าอีหยังแบบนี้ก็เลยแบบตัวเอง
เออ อ่า
ตัวเอง โทรหาหลวงลุง
เออทั้งทั้งที่สกกระเคิกอยู่อยู่ในขมัง
โทรหาโทรหาหลวง
ครับ
กันอันนี้อยู่
หลวงลุงหลวงลุงนี่เพิ่นอยู่เชียงใหม่ที่แม่แตนกับแม่แม่แตนเมื่อกี้
อืม อ๋อ
ครับ
ไป
ก็เป็นหลวงลุงที่ที่เขาเราเคารพนับถืออยู่วัดหนองโค้งอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
อุปการะ
ค่ะที่
อืม
เป็นหลวงลุงที่มีความเกี่ยวพันเวลาบอยจะทำเปิดโรงแรมขึ้นบ้านใหม่เปิดวงอะไรประมาณเนี้ย
ก็ได้เจอเสมอท่านก็จะมามาหา
ครับงานสำคัญท่านก็จะเมตตาหรือเราเวลาไม่มีมีความไม่สบายใจก็จะโทรไป
ค่ะมี
เล่าหรือไปปรึกษาหลวงลุงอยู่ตลอด
วันนี้แสดงว่าหลวงลุงเป็นจังไดน้องแอน
แอนก็เลยบอก ผมไม่ได้คิดว่าจะโทรหาใครเลยเพราะผมคิดว่าเอามาเล่าให้แอนอรดีฟังมันก็คงจะจบแล้วก็คือไม่มีอะไรอ่ะ
เออ ค่ะ ค่ะ
อยู่ดีๆแอนบอกให้โทรหาลุงลุง ผมก็โทรหา พ่อครับผมเรียกพ่อเนาะ พ่อครับ พอดีมือนี่มีคนเพิ่นสิเอา เอาหลานมาให้เลี้ยง
อ่ะ
เอาลูกมาให้เลี้ยงเอาลูกมาให้เป็นเด็กแฝดเอามาท่านให้ไหมครับพ่อพ่อลอง
เด็กแฝด
ลอง ลองพิจารณาหรือเบิ่งให้แน่ว่า มาแบบไหนแล้วจะดีหรือไม่ดีหรือหรือมันจะเป็นยังไง
เออ อืม อื
ก็
ม
ไม่ได้เล่าอะไรให้ท่านฟังเลย
ยังยังแล้ว
ท่านบอกครับ
ฟิลฟิลขอขอเสียงหน่อย
ไม่บอกอะไร
แค่นี้
ว่า พ่อที่ได้ยินบอยพูดอย่างนั้นน่ะพ่อใช้น้ำเสียงแบบไหน เหมือนที่แอนแอนยังไม่รู้ที่มาที่ไปแต่แอนทำไมรู้สึก
ครับ
ว้าวหรือว่า
ครับ
ตอน
รู้สึกรักเกิดขึ้น
ตอนที่เอ่อเหมือนเหมือนกับตอนนั้นท่านรับแขกอยู่ค่ะ
ครับ
อ๋อ
จริงๆท่านรับแขกอยู่แต่ว่าก็ก็ก็แกก็เงียบไปแป๊บหนึ่งแล้วแกก็เลยพูดขึ้นมาอ๋อมากับยายใช่ไหม
ครับ
เฮ้ย
เออ อันนี้คือผมเปิดลำโพงนะ
อุ้ยดูคุณ อันนี้รายการ
เออ พอ
ผมเปิด
อะไรหอน
พอพอ
ลำโพง
กระแสจริงหรือเปล่า
นี่พอนี่ก็เลยแบบว่าคือเรายังไม่ได้พูดใช่ไหมล่ะนี่ก็เลย
อุ้ย
เราไม่ได้พูด
เปิดนี่ก็เลยเปิดลำโพงว่ามากับยายใช่ไหมแล้วก็มองหน้ากัน
อุ้ย
เออ
หนูก็มองหน้ากันมากับยายใช่ไหมเด็ก
ยายคนนี้ผมขาวทั้งหัวใช่ไหม
อ๋อ
คือขาวอีหลีก็ขาวทั้งหัว
พูดอย่างนั้นเลย
นั่นแหละ
คุณในคุณแอนคุณแอนก็คนรู้
ครับแล้วที่นี่คือคือมันตรงตรงแมนบ่ล่ะ
ตรงที่บอยเห็นเลย
แมนครับก็ก็คือยายคนนี้ก็ก็ผมขาวทั้งหัวจริงๆหลวงลุงก็เลยบอกว่าเทวดาพายายคนนี้มา
ที่บอยเห็นแล้วล่ะ พูดออกมาเอง
แมนครับเขาไปบนบานศาลกล่าวเขาไปขออยู่แล้วว่าให้มีคนมาอุปการะหลานเขา
อ้า
อืม
แล้วที่นี่เทวดาก็เลยพาเพิ่นมา
ว
อืม
เอ้า
ครับเทวดาก็เลยพาเพิ่นมาตั้งใจที่จะมาหาบอยกับแอนเลย
อืมต้อง
ค่ะ
มากับยายเทวดาพาคุณยายมา
เขาเขาเขามีบุญเอา
อืม
ครับ
ง่ายๆคือหลวงลุงก็บอกว่าเขามีบุญต่อเราทั้งสองคนนั่นแหละลูกเลี้ยงไว้โลดมันสิคำสิคุณ
อืม
คือในในใจหนูอ่ะหนูคิดว่าถ้าเกิดหลวงลุงบอกว่า คือหนูรู้สึกแปลกไหมแปลกที่แบบอยู่ดีๆเขาจะเอาเด็กมาให้เลี้ยงได้ยังไงมันเป็นอะไรที่มันไม่คาดคิดอยู่แล้วในชีวิตของเราทั้งสองคนเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรที่เราเคยคิดไว้สักอย่าง
เนาะ อ่า
เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ที่มันแปลกเหมือนกัน เราก็เลยแบบ เอ่อมองหน้ากันแล้วก็บอกว่า เลี้ยงไว้โหลดลูกมันสิคำสิคุณ
เพิ่นเพิ่นบอกว่า
น่ะ
คือเขาเป็นคนมีบุญ สักวันหนึ่งถ้าบอยแอนบ่เอาก็สิมีคนมีบุญคนอื่นมารับไปคือดวงเขาเนี่ยดวงของเด็กคู่เนี้ยจะได้ไปอยู่กับผู้มีบุญโดยที่จะต้องพลัดพรากจาก
นั่น
ผู้ให้กำเนิด
อืม
อ๋อ
ครับถ้าบอยบ่เอาก็สิมีคนมีบุญคนอื่นมาเอาแต่พ่ออยากให้บอยกับแอนเอาเพราะเขาเป็นคนที่จะมา
รับ
มาค้ำมาคูณให้เฮา
น่ะ
แต่ที่สำคัญลูกบ่ต้องไปคิดถึงตรงนั้นคิดถึงแค่ว่าเราได้บุญได้กุศลอันยิ่งใหญ่เขาเอาคนมาให้ทั้งคน
อืม
ถือว่าเราเป็นผู้มีบุญมีบารมี